ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเปลี่ยน ชุดโคมไฟติดฝ้านะครับ เป็นหลอดกลมนะครับอันนี้มันเสียแล้วนะครับดำๆตรงนี้ครับเสียแล้วแล้วก็วันนี้จะมาเปลี่ยนเป็น หลอด LED นะครับก็เริ่มเลยนะครับก็มีวิธีเปลี่ยนยังไงนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ให้ถอด หลอดไฟถอดบาลาดสตาร์เตอร์นี่ออกลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยเอาหลอด LED ขึ้นนะครับ ก็ก่อนที่จะ ดึงสายไฟออกนะครับควรจะปิดสวิตช์หรือ นั่นเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ควรจะลดเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับเพื่อป้องกันไฟช็อตนะครับ อันนี้สามารถเราก็ดึงได้เลยนะครับก็ถอดอันนี้เป็น ตะขอยึดหลอดไฟเราก็ดึงออกได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ ต่อไปถอดสตาร์เตอร์ออกนะครับ ถอดบาลาดสตาร์เตอร์ออกครับให้เหลือเฉพาะ ถอดบาลาดกับสตาร์เตอร์ออกนะครับให้เหลือเฉพาะสายไฟ ที่จะต่อเข้ากับหลอด LED นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลอด LED กันนะครับ แบบนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของหลอด LED นะครับตอนนี้เราเพิ่งซื้อมานะครับจากร้านขายวัสดุ ไฟฟ้านะครับขายวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ วิธีการซื้อนะครับซื้อให้เป็นที่เป็นแม่เหล็กนะครับมีแม่เหล็ก นะครับจะมีแม่เหล็กในการยึดตรงนี้ยึดเข้าไปนี้ได้เลยนะครับ ยึดเข้าไปเข้าที่เหล็กนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ นะครับ ยึดได้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อที่มันมีขนาดเล็กกว่าตัวโคมไฟติดผนังเดิมของเรานะครับพอมันก็จะเข้าพอดีนะครับคราวนี้เราก็ต่อไฟได้เลยนะครับ ครับวิธีการต่อนะครับไฟฟ้าเนี่ยไฟที่บ้านเรามันจะมี2เส้นนะครับมีสายลายกับสายนิวตันนะครับ วิธีการตรวจเช็คว่าอันไหนสายลายไหนสายนิวตันใช้ไขควงวัดไฟนะครับจิ้มไป นะครับ จิ้มไป ไฟก็จะขึ้น อันนี้เขาเรียกสายลายนะครับ ที่มีไฟนะครับ ในส่วนของสายนิวตันนะครับ ไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับ เอามือจับได้เลยนะครับ ต่อเข้ากับ สาย LED นะครับที่เราซื้อมานะครับ ในตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกนะครับ N คือนิวตันนะครับ แล้วก็ลายก็คือ L มันจะมีตัว L กับตัว N อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่บอกหรือให้สันนิษฐานไว้ว่าตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ เป็นสายลายนะครับ เป็นสายลายนะครับ นี้เราก็ต่อเข้าได้เลยนะครับ นี่เราก็ต่อเข้าได้เลยสายลายเข้าไปสายลายนะครับ สายนิวตันก็ไปสายนิวตัน จัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับเปลี่ยนหลอดไฟหลอด LED นะครับ จากหลอดกลมที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ